สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พามาทุกคนนะคะ
เอาอีกค่ะแซ่บอีกค่ะ
พามากินนะคะ ขนมจีนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า
เราไม่ชอบหวานนะ แค่นี้พอ
แต่น้ำตาลจะน้อย
ผงชูรสนี่เป็นซ่อน อุ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า
ไม่มันโหลเมื่อกี้น่ะมันโหล
ใช่ไหม
อยากรู้ไหมคะว่าใครกินจานนี้ <laughs> นี่ค่ะ คนงาม ปกตินะคะเขาใส่พริกเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้น่าจะซอฟต์ลง หลังจากวันนั้นก็เผ็ดมาก
ไคเบอร์
ปลาร้านี้ต้อง3ใช่ไหมคะ
ต้องลอยๆค่ะ
น้ำรอยเขาเรียกน้ำลอย
ลอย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 โทษนะจ๊ะ
<laughs> โอ้ภูเขาไฟจ้า ลาวา
ใครบอกว่าพริกน้อยดูสิคะ
ลาวา
เผ็ดแห้งเมื่อนั้นหมูให้
ยังบอกกล้าใส่มือ ขออนุญาตนะคะ
อร่อยแซ่บ พี่น้อยเพชร
ของพี่น้อยก็พอแล้วของพี่น้อยกันเลย
พี่น้อยอะเพชรเผ็ด เพชรหลายเด้อบอกเพชรยายกี่ค่ะ
อ้าย
นี่ค่ะนี่คือที่มาจากข้าวปุ้นซาวนะคะ
ค่ะ อร่อยค่ะ
อันนี้ก็ใช่ย่อยนะคะ ความเผ็ด
สาวๆอุ้ยโทษค่ะกระเด็น
ซาวค่ะซาวอ่ะให้ดูชัดๆ
Original
พ่อพี่บอกฮะ
original
ตรงแบบนี้
พี่บอกฮะ
ตะเกียบของตัวเอง
อือฮึ
อย่างนี้เลย อืม
มาจ้ะจานนี้จ้ะ
มี โอ้ยชะอม มีใครกินไม่กินชะอมไหมคะ
กิน
เดี๋ยววงแตกไม่ใช่อะไรหรอก อืม
กินลงไปอ้วนเอ้ย ย่าไหนสิเปิดเทอมดอก จากใจผู้ปกครองนี่แหละ ไม่ได้เป็นจากใจคู่ดอก
บวกหนึ่งค่ะ
จากใจผู้ปกครองเลยแหละ
อะไรคือบวกหนึ่งคะ
เมื่อไหร่จะเปิดเทอมบวกหนึ่ง
อันนี้นะคะ ผักเครื่องเคียงของเรานะคะ
เอาคนละซาวหรือคนละสิบ
มาจ้ะ กินจ้ะ อือหือ
อื
ถ้าเรากินเราจะไม่ได้ภาพนี้นะ
ม อืม
อันนี้คนสวยเขากินนะ ก็เลยได้ภาพสวย
แป๋ว อายค่ะ กินคำใหญ่ไม่ได้อาย
พี่น้อยเพชรได้หันเนาะ นิ่งนิ่ง
อืม
อยากจักรถมานะตะคิว
สดมาก
รถละ3คิว คุกของบัก ที่เขา
เอาไปลงใส่
ไว้รอเสา
อ๋อ
อ๋
อาสลา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อสาธุสาธุ
เจ้าปัญญาเขาก็เรียนสบายใจ
<laughs>
เขาก็ได้บุญ
อืม กินพริกหรือกินขนมจีนไม่รู้นะคะ
อืม กินผักกับพริก
เน้นผักใช่ไหม
ชอบผักอย่างนี้นะ
ผักกันจ่องผักพายไง
อืม อร่อย
อันนี้ผักคะผักชะอมนะจ๊ะลวก ดูผักกินนะคะ
เป็นอิ่มแล้วเป็นบอล
นี่เด้ยังไม่ได้กิน <laughs> อิ่มเขา
โอ้แม่นอีหยัง ตั้งไว้จังเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ อ้วน
โอเคนะคะ
ป้าน้อยคือเด้อฮะ